อืมพี่น้องจุ่มเดียว จุ่มเดียวสี่ อันนี้ต้องให้เครดิตพี่วันนะคะ พี่วันเป็นคนพอแหกหมานเล่า <laughs> ปกติ
เออเอาออกทางนั้นเอาสิเอาเอาออกแล้วนะ
จ้า
จักงูรู้ก็แน่ใจ
เออ นี่พี่น้อง เบิงอื้อหือตึง เต่งตึง เต่งพี่น้อง นี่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 ปลานี่ เบิงขาจ้ะ เบิงขาเด้อ เบิงขา อือหือสวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนมื้อนี้แม่ Nid พาเข้าป่าอีกแล้วจ้าพี่น้องป่าเห็ดผึ้งหวานกับป่าเห็ดผึ้งเกาลัดเด้อพี่น้องมื้อนี้เดี๋ยวตามมาเก็บนำกันเด้อพี่น้องว่าจะหมานบ่หมานจ้าพี่น้องตามมาตามมาจ้าอืมพี่น้องจุ่มเดียว จุ่มเดียวสี่อันนี้ต้องให้เครดิตพี่วันนะคะ พี่วันเป็นคนพอแหกหมานเล่า <laughs> ปกติ เอาพี่วันมาตัด นี่พี่น้องเอ๋ยนั่น เรามีเส้นแล้ว เราจะเห็นเห็ดอีกแล้ว เอาปาดตัวนี้ขาอือหือพี่น้องนี่ เบิ่งหู้ <laughs> ปกไว้จ้ะ
แม่ อยู่กันเป็นจุ่มจังสี่นะแม่
นี่หมู่บ้านหนูบ่ได้วนมานี่เด้หนูวนเขาจะทั้งผุ่นไง
ก็นั่นแหละมันถึงหลอดตาไงมัน
เนี่ยถ้าเฮาบ่มาเนี่ยก็สิเป็นสภาพนั่นเห็นบ่ดำเน่าแอแลอยู่น่ะ
<laughs>
ก็เลยว่ามาก่อนมาเบิ่ง
เอ้าเว้ย เขาอุตส่าห์ไปเก็บยังเอาเขาของเขาทิ้ง
<laughs> อันนั้นมันจะเฮ็ดแหกมานเนี่ย
อันนั้นพี่ว่าเอาเน้นเอาใบใหม่มาใส่กระเป๋ายัง สุขภาพกันกอดแขนกอดขากันอยู่ดีเนาะ
มาแบบนี้อีกจะ หลายๆ แต่ไก่ล่ะพี่น้องไก่สิเมดหนาเขาแล้ว เริ่มสิห่างๆแล้ว
นี่คุณทราย อันนี้ก็สิมันอันกระลอกกระแตมากิน
อัน นอนคือปิงใช่ไหมสลักใช่ไหม
อ๋อสลัก เขาก็ไม่แย่งอาหารเขาเนาะ อันบ่เท่าใดได้อันอยู่นี่มันยังนั่นนะอันฉันปลูกสลัดไว้นะไปกิน <laughs> คืนเดียวนั่นเนี่ยโอ้ยตกใจแม่เมื่อวานยังนั่งส้มอันนั้น
เออ นี่เบิ้งรอบนี้สิได้ขายบ่มาลุ้นกันเด้อพี่น้อง
นะ เร็ว
พี่น้อง อึบ ดึบนี่ ป้าดน่าจะมาเจอนั่งตอนนั้นนี่เนาะ
นางสวย
เออนี่ ได้ได้ได้ มาอีกเด้อ ป่านี้ เพราะว่ามาหลายรอบแล้ว นี่จ้ะพี่น้องเอาได้จ้ะ นี่ นี่นี่มือนี่ ไปต่อจ้ะพี่น้อง
มีอยู่ดอกเนาะ
เออ อุ้ย
นี่ทำมาบ่เสียเจ้าได้บ่นี่
เนาะเนาะ
พี่น้อง อืม นี่
ตอนแรกนึกว่าสิเฮ็ดเซเวกลับบ้านนี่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  อือหือ
อืม
อือหือดอกนี่สวย
จะตกเด้อฝน
เลิศ
เดี๋ยวเนี่ย เรามาเจอของแท้แล้ว พี่เห็นมาแต่ไกลๆมัน จิตพี่มันสั่งไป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 
มื่อนี้มิตรผีวันเด้ เห็น นี่ดอกนี่ได้บ่ได้บ่ได้ลุ้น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 
เงา
โอ้ยเอาโหลด มันแห่งอึด เอาหมดจ้ะวินาทีนี้ ไปต่อจ้ะ พี่วันหาอีกเด้อ เจ้ามานเด้อมัน
โอเคออกแล้วนะ
จ้า
โอเคจ้า นี่จ้า
นี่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 พี่น้องเจออีกแล้วจ้ะ นี่ เอาจ้ะยังเอาได้อยู่พี่น้องเอ๋ยเอาเมื่อวินาทีนี้ใกล้สิไหว้แล้วเฮ็ดใกล้สิไปแล้ว นี่ นี่จ้า รัดก็เอาพี่น้องปลานี่มีเผิงหวานกับเกาลัด เกาลัดหน่อยก็แซ่บคือกันจ้ะแต่ว่าถ้าเฒ่าโพดก็บ่ต้องเอาเด้อพี่น้อง นี่
หวยลาวพี่ว่า
เพิ่งเกาลัดมาอีก
โอ้ยนี่อันตอนนี้งัดเห็ดลืมเบิ่งบ่ได้ได้กด
แต่
<laughs> ว่าเป็นหยังเอาได้อยู่ตัวนั้น
ได้อยู่เอาลงโอ้แต่แต่ว่าค่อยปานใด
เอามันเออเอาออกอันอันเอาที่เอาเอาได้
อืม
เอาออกแล้วนะ
เห็นอีกแล้วจ้า
จักแมนบ่บ่แน่ใจปูนว่าก็แน่ใจ
เออเกาลัดพี่น้องผึ้งเกาลัดนี่ นี่ นี่จ้ะเห็นอีกแล้ว นี่ นี่อีกดอกหนึ่งไปต่อจ้า นี่ผึ้งเกาลัดจ้าพี่น้องอืมฝนกำลังลิ่นลิ่นฝนกระตก เก็บฟดเก็บเห็ดตากฝนเบิ่งขายาวเอ็ดเลดมื้อนี้แม่นิดบ่หมานดอกพี่วันหมานแต่เราเห็น นี่พี่น้อง พี่ เอาโลดพี่ โอ้ยมันนี่หมานพี่วันหมาน แม่ Nid บ่ปันไดได้เหมือนพี่น้องนี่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  ปลานี่เบิ่งขาจ้ะ เบิ่งขาเด้อเบิ่งขา อือหือ เบิ่งคักคักเบิ่งคักคัก ความสวย นี่พี่น้อง เบิ่ง อือหือตึงเต่งตึง เต่งตึงตัดขาค่ะ
โอ้พอแล้วใช่ไหม
เออ พอแล้วพอน้ำเพิ่นแล้ว นี่จ้า พี่น้อง
ดูงานบ่เนี่ย
เอาพี่วันทายก่อนหนูยังบ่ทันเก็บเดี๋ยวพี่วันทายเด้อพี่วันเฮ็ด ทายอันคอนเทนต์พี่วันก่อนเดี๋ยว นี่พี่น้องดอกนี้สิได้บ่ โอ้เฒ่า เสียดายแท้พี่วันเอ้ยเฒ่า เฒ่าปล่อยไว้เดี๋ยวไปเจอไปเอาอันนั้น เต็งเต็งตึงตึง มา มานำมา
เอา
พี่วันถ่ายยังเนี่ย ถ่ายมันยัง
ยังยังยังอันว่าโคตรเมื่อกี้นี่ โอ้ยตายตาย โอ้ยมันสะอ่อนแท้เนาะเบิ่งดู
นี่นี่
พ่อเขาตอนเฒ่าแล้ว
นี่สองดอกนี่
นะ นี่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  โอ้ยเนาะอึ
เก็บเลยเด้อ
จ้า
นี่
อันนนเอาได้ปะ ติดต้นไม้อะมันมีสองดอก
อันบ่ได้
ได้แต่ดอก
เท่าได้แต่สองดอกนี่
มันมีดอกหน่อยนำเด้
อันนั้นอีกสายพันธุ์หนึ่ง
โอ้มันก็เกิดใกล้กัน อุ้ยเห็นแต่สะอ่อน อันนี้อันนี้แค่เสียวบ่ได้เนาะเนี่ยเนาะ
ลองลองจับเบิ้งถ้ามันเละไปก็บ่ต้องเอา ถ้ามันยังขาเต็งขาตึง
นิด เด้อนิดเด้อ
หา
หานิดมานิดมาพี่เด้อ
เนาะ
จำไว้ คันพี่คันพี่บ่ได้มาก็มาโหลด
เออ <laughs> ปลานี่มันเป็นตะยานดอกคนเขาอันนี้มาเรื่อยอยู่คนเขามายาง
เท่านี้ได้แค่ดอกอีก ถ้าฉันเชิญมาขอตอนมันจุ่มอีหยังมันจะเกิดขึ้น
เออ
นี่เอาได้อยู่
นี่นี่นี่
เอาได้อยู่
ได้อยู่ได้อยู่อะ
ได้อยู่
อืมบ่
นิดนิด
บ่เอาดอกมันอันนี้แล้ว จ้าพี่น้องคลิปเห็ดเพิงหวานเพิงเกาลัดมื้อนี้ก็ขอไปก่อนเด้อพี่น้อง เดี๋ยวแม่ Nid อ่าจะเอาไปใส่กระตาให้เบิ่งว่ามื้อนี้สิเต็มตาบ่พี่น้อง เดี๋ยวตามไปเบิ่งตอนถ่ายคลิปเด้อต้องขอไปแล้ว เพราะว่ามีออเดอร์ ออเดอร์มาแล้วจ้าว่าได้ซ้ำใดเอาหมดว่าสั่นแต่ว่าแม่ Nid ไปส่งถึงที่จ้ะกินสดสดๆส่งถึงที่โลละสามสิบพาวจ้ะไม่รวมค่าส่งนะครับ แต่ว่าแม่ Nid ขับรถไปส่งถึงที่ รับเฉพาะละแวกใกล้บ้านจ้ะพี่น้อง แถวคาร์ดิฟแถวแคฟรีแม่ Nid บ่ส่งบ่ส่งทางไปรษณีย์เพอหยังเพราะว่าแม่กว่าสิไปหอดเขาแม่ Nid ย่าน เขาจะเน่าก่อนเนาะพี่น้องจ้ะแม่ Nid กลับแล้วจ้ะเบิ่งแล้วก็ขอให้กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติ้งติ้งให้แม่ Nid นำเด้อพี่น้องจ้ะจะได้บ่พลาดคลิปหน้าต่อไปเด้อเบิ่งแล้วก็ขอให้มีความสุขความเจริญจะเจ็บจะจนเด้อพี่น้องร่ำรวยตลอดปีโชคดีตลอดไปจ้ะพบกันใหม่คลิปหน้าจ้ะบ๊ายบาย สวัสดีจ้าไปแล้วไปแล้วเอาเห็ดไปส่งก่อนได้เงินอีกแล้วน้องผลงานมื้อนี้จ้าเต็มตาคือเก่าเบิงเทพเทพทั้งนั้นพี่น้องไปเดี๋ยวเอาไปขายแล้ว ไปขายแล้ว มีออเดอร์มาได้มื้อเนี่ย บอกบอกว่ามีเท่าใดเอามาเมิดเลยว่าสั่นอืมก็ที่นี่สั่งรายได้เนาะ